สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ Tesla Model 3 คันนี้หลังจากติดตั้งฝาคาร์บอน เรามาดูผมให้ดูก่อนในส่วนของตัวฝาเดิม ให้ดูฝาเดิมก่อนนะ ฝาเดิมด้านในจะเป็นพวกกระดูกงูนะครับที่เอาไว้เสริมความแข็งแรง นะตัวนี้การบิดการตัวฝากระโปรงมันสั่นนะครับหรือมันคอนมันล่อน นะครับอันนี้พวกนี้ของเดิมทั้งหมด แล้วเรามาดูกับในส่วนตัวฝาคาร์บอนของเรา ตัวนี้ ด้านในเราทำเหมือนกันเลย ให้เป็นกระดูกงูไม่ใช่เป็นงานดิบ นะครับเป็นงานคาร์บอนด้านในเลย ลองดูนะ งานจะเนียนยันด้านหลังเลยนะครับด้านในเลย จากปกติโดยส่วนใหญ่แล้วพวกงานคาร์บอนฝาด้านในเขาจะไม่ได้เป็นคาร์บอนนะครับเขาจะปล่อยเป็นงานดิบและอาจจะมีเสริมคานกลางหรือเสริมกระดูกงูนะครับเป็นเส้น2เส้นนะครับเพื่อช่วยกันสั่นหรืออะไรของเราทำให้เหมือนกับตัวฝาเดิมเลยนะครับเพื่อความพรีเมียมเพื่อคุณภาพแล้วก็การใช้งานแล้วก็ลอง test มาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ลองใส่ฝาแล้วลอง test ลองวิ่งนะครับไม่สั่น นะครับแล้วก็ไม่บินนะครับด้วยจุดยึดต่างๆจะเป็นจุดยึดเดิมทั้งหมดนะครับของเดิมตัวรถแล้วก็โช้คสามารถใช้งานได้ปกติทั้งโช้คเดิมและก็โช้คไฟฟ้านะครับที่เป็นฟังออโต้ นะครับ อันนี้ลูกยางดูลูกยางด้วยนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นจุดเดิมตำแหน่งเดิมทั้งหมด นะครับย้ายจากของเก่ามาใส่กับตัวฝาคาร์บอนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของด้านหน้า นะครับ ลองดูครับตัวรูปทรงนะครับจะมีเส้นสันนะครับอยู่ตรงกลาง2เส้น เพื่อเสริมความแข็งแรง นะครับด้านตรงกลาง แล้วก็คาร์บอนผ้าจะเป็นผ้าคาร์บอนแท้นะครับเป็นผ้าอิตาลี ดูความเงาความฉ่ำแล้วก็ลายผ้า นะครับชิ้นงานจะใส จะไม่ได้ติดเหลืองไม่อมเหลือง นะครับตัวชิ้นงานเนียนหมดแล้วก็เข้ารูปนะครับลองดูช่องไฟ รอบเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูรายละเอียดอย่างเดียวเลยในส่วนของตัวฝาคาร์บอน นะครับช่องไฟจะเนียนหมด เข้ารูป นะครับทั้งหน้าและหลัง ที่เป็นคาร์บอนทั้งหมดแล้วก็ผ่านการ test ลองวิ่งลอง test มาแล้วนะครับอย่างเมื่อคืนก็ลอง test ดูนะครับวิ่งอยู่ประมาณ180 190 200 ก็ ไม่สั่นนะครับแล้วก็ใช้คลิปวิดีโอจับ นะครับจากที่หน้ากระจก ถ้าปกติแล้วถ้ามันเอาไม่อยู่นะครับตัวฝามันจะเริ่มสั่นแล้ว ครับผมเมื่อวานลอง test ให้เรียบร้อยปกติหมดครับ สำหรับชิ้นงานตัวนี้ก็ ผ่านการทดสอบแล้วก็ผ่านการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมีการติดตั้งไปแล้ว2คัน นะครับ ก็อยากได้ฝาหล่อๆนะครับฝาเรียบ นะครับที่มีเอกลักษณ์มีสันมีขอบมีความเงานะครับที่โดดเด่นแตกต่างกับของตัวอื่นนะครับก็ เรียนเชิญนะครับเอาเข้ามาติดตั้งกับทางร้านเรานะครับ Thanya Auto ก็ฝากร้าน Thanya Auto ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ